ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับทางช่องมาวินสองคนเนาะค่ะ มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะ เป็นงวดของวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ มาหาปู่มาขอโชคนำปู่ แต่ว่าป้าต๋อยได้ยินแต่เสียงหนู หนูแลนกัดกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงหนูจิกจอกจิกจอกอยู่ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะบรรยากาศร้อนอบเอา ไม่มีลมเลยนะคะ วันนี้ ค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขปิงปองเข่าเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์แปด ก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เฮ้ย เสียงหนูคือฮ้องแฮงแท้นั่น ท่านผู้ชม ได้ยินบ่ นั่นน่ะ อุ้ย ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปค่ะ
ไปไหนเปิดกล้องแล้วไป
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ป้าต่อยกำลังเปิดกล้อง
มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
เดี๋ยวขอไปด้านในนะไป
เจ้าได้ยินบ่ เสียงหนูฮ้อง
เป็นเสียงหนูวะ
บ่รู้คือกัน
หรือเสียงอะไร
อะ เสียงหนูคิดว่าเป็นเสียงเสียงหนู
อืม
ไป ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปนำกัน ไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะ
เดี๋ยวตรวจสอบดูว่า
มานำกันกับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเซฟไฟก่อนนะครับท่านผู้ชม
ปู่ เดี๋ยวเธอเอาตะกร้าก่อน ไปค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญเฮ้ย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 
เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ประตูเปิดเอง
เฮ้ย เอา
ปู่ขุนหาญเปิดประตูอัตโนมัติยี่ถอย
ท่านผู้ชม เอาสาธุเด้อปู่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
อุ้ย ถามว่าชินบ่ข่อยก็บ่ชินคือกันถ้ามาเจอแบบนี้ท่านผู้ชม เจ้าเบิ่งดู ถ้ามาเจอแบบนี้ข่อยก็บ่ชิน
สาธุ เอา
เอา
อะไรวิ่งไปเมื่อกี้
ฮะอยู่ไส
วิ่งไปทางด้านนี้เมื่อกี้
เห็นแลนแม่นบ่
แม่น
อุ้ย
ไป
ไป
ปะปูเปิดประตูต้อนรับเลยไปเข้าไปด้านในไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปจุดธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ขุนหาญด้วยกันนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อุ้ย
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาดีเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วง
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยวันนี้ลูกหลานมาก หาแนวทางขอโชคขอลาภมาเป็นสะพานบุญ
ลูกหลานมาดี มาขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้ออีพ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าฐานก็เด้อ
ให้เอฟ ซี ทั่วโลกติดตามรับชมรอติดตามรอเพิ่งบุญบารมี
พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณี
แต่จะตื่นจะถ่วงลูกหลานเด้อปู่
ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอจงให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเด้อ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ
ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปู่ขุนหาญผู้ใจดี
เฮ้ย เอา ท่านผู้ชม
เฮ้ย
โอ้ยกำให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า
กดชิงลุกเลยยายต่อย
ปู่ขุนหาญอยู่ต่อหน้าต่อตาเอา
โอ้ยยังชินเข้าต้องทำ
สาธุเด้อปู่ โอ้ย
ทำใจให้ให้เคยชินเลยยายต่อย
ตกใจแต่ว่าขนคิงลุกเบิดเลย
เพราะว่าเพิ่น
เฮ้ย
บ่ฮู้ว่าน้องกุมารหรือปู่ขุนหาญเพิ่นอยู่
เอา ขนคิงลุกเบิดเลยท่านผู้ชม
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย
อืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าหยอกลูกหลานแห้งเลยเด้อ
อืม
นะครับ
เนี่ยเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
วันนี้ก็ก็เตรียมไฟมาด้วยเดี๋ยว
อืม
ไฟเป็นสีมืดๆป่ะ
หืม
คือข่อยตาฟางท่านผู้ชม
ตาฟางเพราะว่าโซลาร์เซลล์ก็อ้อมเต็มอยู่
อืม แกงยืนป่ะ
แม่นโซลาร์เซลล์เต็มอยู่
ข่อยคือเป็น ตามืดๆจังสิ เป็นมืดๆ
เปิดแฟลช
อืม
เพิ่นว่าในเปิดไฟ
โอ้ข่อยว่าให้เปิดแฟลช
มาวินบ่เปิดไฟเนาะค่ะท่านผู้ชมเอ้อ เอาสาธุเด้อแสดงว่าปู่เพิ่นรับรู้แล้วเนาะค่ะ ว่าลูกหลานมากราบไหว้มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ยายต่อยให้เตรียม
แปดหนึ่งสองนะคะ
ธูปเทียน เตรียมธูปเทียนแต่ว่าตอนนี้กำลังยืนขาแข็งอยู่นะครับ
บ้านเลขที่ปู่ อื
กำลังยืนขาแข็งอยู่
ม
นี่
อย่าเตือนอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่ด้านหลังก็บ่มีอิหยังเด้ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ลมก็ไม่มี แต่ว่าดีอย่างหนึ่งมาปู่ขุนหาญนี่ไฟ ไฟสว่างเนาะค่ะท่านผู้ชม ไฟแจ้งสว่างก็คือ นี่เนาะค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นด้านหลัง
เฮ้ย
ด้านหลังศาลปู่
ยายต่อยกับแก
อยู่ไส
ตุ๊กแกตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
เอา
เห็นตุ๊กแกนี่
มาเพิ่นว่าเจอตุ๊กแก
เลขมักจะเข้าด้วยครับนี่
ไส อุ๊ย ปาดท่านผู้ชม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเคยสิส่องให้เจ้าเบิ่ง
นี่ครับ ไฟ ไฟโซลาร์เซลล์อาจจะเป็นลายน้ำนะครับท่านผู้ชม
ตาเหลี่ยมมาบมาบเลยท่านผู้ชมเบิ่งดู
ออกมาด้านนอกเลยครับ
อืม
อุ้ยมันจะบ่โดดใส่ ข้อใส่หัวสักวันนี่ เลขต้องเข่าแท้
ตาใหญ่ตาเหลี่ยมมาบมาบ
ตุ๊กแกมันออกมาแบบนี้ยายต่อย
สาธุเด้อนางไหวอยู่นี่ก็อย่ากระโดดลงมาเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุ เออ อยู่ด้านล่างพอดีเลยนะครับ
บริวารปู่ บริวารปู่ปู่ก็เอาไว้ให้ดีๆของบ่ดีบ่งามก็ อย่าให้พบอย่าให้เจออุ้ย พุ่นตัวนึงอีก
ฮะ
อยู่ด้านในเห็นบ่เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา อุ้ยท่านผู้ชม
อุ้ย ผมหลุด ซูมของท่านบ่ท่านเลย
เออซูมบ่ท่านกำลังสิซูมให้เบิ่งตุ๊กแก ปาด
เอามานี่ตุ๊กแกคือออกมาหลายแต่ยายต่อย
เฮามาเด็กบ่
บ่ฮู้ กะสิเด็กแล้วมื้อนี้
โอ้ยท่านผู้ชม
เอามันเกี่ยวกันนี่บ่
เฮามาเด็ก แมน
นู่นครับอยู่ด้านในก็มีครับ
พุ่นเนาะค่ะ
อยู่ด้านในก็มีนะครับตุ๊กแก
อยู่ด้านในมีตัวหนึ่ง อยู่ด้านนอกหมองนางกาบไหว
นู่นนะครับ
ก็มีอีกตัวหนึ่งนี่เนาะค่ะ นี่เดี๋ยวซองให้เบิ่งเลย นี่
เฮ้ยเฮ้ย ยังเล่นประตูยายต่อย
ผู้ใดก็มาเจอตาน้องกุมาร
อะไรเล่นประตู
เฮ้ย เอา ท่านผู้ชม
โอ้ย หัวใจหักเลย
เจ้าก็สิตาลายน้ำข่อยเดี๋ยวข่อยแพนใส่ประตูเดี๋ยวข่อยเบิ่งผ้าเบิ่งตุ๊กแก ข่อยหอบ่ทันได้เห็นอันนี้กล้อง
ยายต่อย
เว้ยไปไป
เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่เข้าไป
ค่ะไปเนาะค่ะ
แต่ไม่ใช่ อย่างเจอกับแก ท่านผู้ชมตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็
อยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งและอยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง
นี่ป้าต่อยจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้
แมน
ป้าต่อยจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ข่อยสินั่งอยู่ซื่อตุ๊กแกแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกอือ
กับมาวิน นี่นะครับตรงนี้
เฮ้ย
ตรงหัวพอดี
ยินเสียงอีหยังคูเขาคักอยู่ทางนั้น
ฮะ ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตกใจหมด
ไม่ยัง
หึ
อะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาอุ้ยขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย แหกปากอีกแล้ว
อืม
ไปไปไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนบอกกล่าวท่านก่อน
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยโมโหว่าอะไรเป็นอะไรเรื่องนี้
ไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ
ครับสวัสดีเอฟซีทางช่องป้าต่อยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมาวินชาแนลด้วยนะคะ
สวัสดีทาง ช่องมาวินนะครับผม
ค่ะ
โอ้ผมกับหันซ้ายหันขวาเลยครับวันนี้ เพื่อยังไง เอฟ ซี นะครับ
เดี๋ยวได้ขอไฟก่อน
เห็นทั้ง ทั้งสองด้านนะครับ วันนี้ผมมากับป้าต่อยเลยตั้งกล้องคนละด้านเลยครับคนละฝั่ง
สิได้ยินเสียงขวกขวกเพราะว่าอยู่ไกลไหม
ตุ๊กแกยังอยู่บนหัวตรงหัวผมเลยนะครับ วันนี้ออกมาทั้งสองตัวเลย โอ้ยยายต่อย
ปู่เปิดประตูต้อนรับ
ผู้เปิดประตูต้อนรับ
เบิ่งเหียแตกเลย เหงื่อ ออกโศกเลย
เปิดเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
นี่ยังงาไม่ฮักบอก
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กิ่งไม้ร่วง
โอ้ย
เดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียน สักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ท่านก่อนนะครับ แต่ยาสูบ
ยาสูบอยู่ในนี่
ยาสูบไม่ใช่เลยเนาะ
นี่
เดี๋ยวจุดบุหรี่ให้ปู่ท่านก่อนนะครับท่านผู้ชม
เตรียมมา
สาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลาน มาหาแนวทางจะตื่นจะถ่วงลูกหลานได้ลูกหลานก็เป็นลูกในบ้านหวานในสวนของปู่แหละ สาธุลูกหลานมาดีบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มา เอ่อเฮ็ด อันใดให้เสื่อมเสียแก่ปู่ขุนหาญ
อุ้ย ท่านผู้ชม แต่ว่ากล้องป้าต๋อยสิบ่เห็นแต่ว่ากล้องมาวินสิเห็นเต็มๆเลย เห็นชัดๆเลยค่ะ
ผม
เพราะว่าตั้งคนละมุม
พยายามจะมีสติ จะไม่
แม่นเขาว่ามาวินเป็นผู้ชายอกสามศอกเป็นหยังคือไอ้ย่านว่าซั่น
ให้มีสติ สาธุ
อกสองศอก
ทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพยายามจะ
มีสติเห็นบ่
ทำให้จิตใจเข้มแข็งนะครับ
แต่ว่า เอฟ ซี ก็สิว่า บ่ชินบ่กับการมา
มัน
ขอโชคขอลาภกับ
มันชินอยู่เด้
ปู่ประตูปิดเปิด
อย่าต่อยแต่ว่า บางที่เวลาตกใจนี่มันมันควบคุมสติบ่ได้เด้
แม่นแม่น
นะครับ จริงๆนะครับท่านผู้ชม
อยู่ดีๆเนาะมาขอโชคขอลาภก็ตกใจประตูเปิด แต่ว่าเลขธูปปู่มีสองโตเนาะเอาตัวนี้เนาะ
สาธุ เอานี่แหละยังได้สามตัว
เอฟซีว่าเอาตัวนี้ สาธุเด้
เอฟ ซี เพิ่นว่าให้เอา
อศาล กับปู่ขุนหาญที่ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานมื้อนี้มาขอ
บ่ต้องเอาในกล่องนี้ อาตาปูเด้อสูบ
จุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซีปู่หยิบเลขธูปออกมาให้ลูกให้หลานแหน่เด้อปู่เอ้ย
ยา เด้อปูเอ้ย
ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
สาธุ ผมต่อบุหรี่ให้ปู่
ขอตรงๆ
สูบบุหรี่นะครับ
ของงวดวันที่สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์นี่ปู่ก็ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นแหน่เด้อ สามโตแตกเลยเด้อปู่เอ้ย ให้เขาได้ซาได้ลือว่าปู่ขุนหาญ อยู่หม้องนี้ล่ะอยู่บ้านดอนขาม ศักดิ์สิทธิ์อีหลี สาธุ อยู่ในนี้เด้อปู่เด้อสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย สาธุ เฮ้ย โอ้ย
อืม
ข้อยละตกใจ นะบ่มีหยังเนาะ โอ้ยตุ๊กแกคันตกลงมาซื้อหัวพอดีเลยนั่น
อืม
นะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มาบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันเลย
ไปนะครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ขุนหาญผู้มีตบะอันแรงกล้าปู่ขุนหาญ ผู้มีศีลมีธรรมผู้ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ และมาขอเพิงบุญบารมีเพื่อหาแนวทาง เพื่อขอโชคขอลาภเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามรอเพิงบุญบารมีนำปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ปู่ขุนหาญผู้มีคุณธรรมความเมตตากับลูกกับหลานโดยดีตลอดมา มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ยังอยาก มาขอโชคขอลาภ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอได้โปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่กำลังตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาการเงินเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ เงินทองลอยล้อหนี้สินลุงลัง บางท่านบางคน แม้แต่เงินสิซื้อข้าว เงินค่าเช่าห้องค่าเช่าบ้านก็บ่มี มื้อนี้ลูกหลานจังขออาสามาหาปู่นี่ล่ะก็ขอให้ปู่เมตตาให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆแตกเปียงปังดังทั่วปฐพีแล้วเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อปู่ คือจังอีหยังเล่นประตู
แม่น้องกุมารเล่นประตูบ่
ย่านอยู่เนี่ย
สาธุ
ยาสูบใหม่บ่
สาธุ
จุดยาสูบดีๆนั่นกัน
บุหรี่อีกมวนยังไม่ไหม้นะครับ สาธุ วันนี้ ล่วงปิงปอง พองวดที่แล้วเลขปิงปองกระเด็น
เลขปิงปองเขา แต่ว่าเลขปิงปอง
งวดที่แล้วนะครับเลขปิงปองกระเด็นออกมา ได้เจ็ดศูนย์แปด เลขออกแปดเจ็ดครับ
แมน
เขาสองตัวเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยไล่เบิ่งก่อน แปดเก้า อันนี้สาม ศูนย์ อันนี้อหย่างเก้า เอาเก้าคือมีสองตัว แสดงว่าเป็นหกตัวหนึ่งเนาะ
เอามาไว้ตัวหนึ่ง อืม
เดี๋ยว
หกตัวหนึ่งเก้าตัวหนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง
แปลกจริงๆครับวันนี้
สอง
ไม่มีลมที่ผมมากับป้าต๋อยมาตอนกลางวันนะครับ ผมเฮ้ย โอ้
สาม
ตกใจหมดเลย โอ้ กำลัง จะเล่าให้ฟังว่าผมมาตอนกลางวันกับป้าต๋อยนะครับ
สี่
มา
ห้า
ที่แรกนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นหก
บรรยากาศเงียบเลยนะครับไม่มีลมไม่มีท่าทีว่าจะมีลมมาเลยนะครับ
อันนี้เจ็ด อันนี้แปด อันนี้เก้า
เปิดกล้องเดินเข้าศาลปู่ขุนหาญแค่นั้นนะครับ ลมบ่หูมาตะไสกับท่านผู้ชม
อันนี้สิบ
เหมือนท่านรับรู้ คือจัง
หกเก้าแล้วก็ศูนย์
ท่านหู้ว่าหมดผมจะมามาหอด
หนึ่งสอง
แล้วก็ล่มหัวกุด
สามสี่
ไปพัดอยู่ทั้ง
ห้าหก
ไปหมุนอยู่มองไอ้
เจ็ดแปดเก้าศูนย์
มองมันจกดินนะครับ ลมนะครับคล้ายๆทอร์นาโดเล็กไปหมุนอยู่ตรงตรงที่จุด
มันสิบลูกมันปะ
จุดบ่อนะครับบ่อหรือว่าบ่อดิน
สาม หก
นะครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบลูกมันปะ
บ่อดินที่ ที่ที่รถนะครับรถแมคโครขุดดินเอาเอาขึ้นมาเพื่อจะถมเป็นเป็นพื้น บริเวณรอบๆศาลปู่ขุนหาญ ลมหัวกูดขึ้นมาแข้งเลยมันนั้นยายต่อยเห็นบ่
แมน
นะครับวันนั้น
ตอนเปิดกล่องพอดี
อัศจรรย์จริงครับท่านผู้ชม พอได้สักพัก บรรยากาศก็สงบลมก็สงบลง นะครับ
เอา
เมื่อนั้นจนผู้เฒ่าซี่คนอยู่นี่นะครับเพิ่นเห็นนี่เพิ่น เพิ่นตกใจนั่นเลยนะครับเมื่อนั้น แปลกแปลกมากครับเมื่อนั้น วันนี้ก็แปลกเหมือนกัน บรรยากาศเงียบ ไม่มีลม แต่ประตูปิดเปิดเองได้
แต่ว่าเสียงอีหยังปองแปงปองแปงอยู่ข้างบนหลังคา
นะครับ
เหมือนปู่เพิ่นสิรับรู้แล้วเนาะค่ะว่าลูกหลานมา
เฮ้ย ตุ๊กแกคือไปตะตกลงไถยายต่อย ท่านผู้ชม เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวมาจับลูกปิงปองดีกว่าท่านผู้ชมเอายายต่อย
ตกกระตกใส่หัวมาวิน
ยกยกไข่ขึ้น สาธุ จะใส่มือผู้ขาดเด้อปูเอ้ย หลวงมาตัวแรกนะครับไข่ใบแรกหรือปิงปองลูกแรก เอ้าเลขเสีย
พี่
โอ้อยู่ด้านนี้ หมายเลขเก้าครับ
เก้าค่ะ
หมายเลขเก้านะครับ ปิงปองลูกแรก สาธุ ปิงปองใบที่สองลูกที่สองอย่างนี้เก้าอีกแล้ว
อืม ตัวนี้เป็นหก
หกคือ
ขีด บอสตัวรูปบังหันน่ะเป็นเก้ามันขีด
อืม
อันนี้เอาเป็นหก อืม
อ๋อตรงนี้เป็นหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เป็น เก้าหก
เก้าหกใบที่สามออกมาแล้วครับหมายเลขสี่ครับเก้าหกสี่นะครับ
เก้าหกสี่ค่ะท่านผู้ชม
เลขสี่ครับ ปิงปองลูกที่สามเลขสี่ลูกแรกเลขเก้านะครับลูกที่สอง
ปิงปอง หก
เลขหกลูกที่สามเลขสี่
เลขสี่เก้าหกสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ก็สำหรับตัวเลข
ค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมสาธุ
เฮ้ย ประตูไหม
บ่ต้องอย่าต่อยบ่ต้องตกใจมัน
อืม
มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่น้องกุมารเพิ่นเล่นประตู
อืม
สาธุ
มื้อนี้บ่เขย่าเซียมซีก็คือจับเลขธูป
เอาสองอย่าง
เก้าหกสี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะเลขปิงปองเก้าหกสี่เลขธูปเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสิเป็นตัวใดหึเอา
ครับ อะไร
ขนขนมอันนี้คือเป็นเลขแท้เลขอีหยังนั่น
เอาคือคือเลขเกียรติแท้
คือเลขเจ็ดกับหยังเอาฮะ
เลขขึ้นที่ขนมเปี๊ยะท่านผู้ชม
เออเลขขึ้นที่ขนมท่านผู้ชม
เป็นเลขเกียรติแล้วก็
ศูนย์คือหยังเออเป็นตัวเลขดินะแดงจึงคืงเลยท่านผู้ชมเป็นตัวเลขแดงจึงคืงเลยเจ็ดห้าหรือเจ็ดสาม
ประมาณนั้นแหละเจ๊ต่อย
แม่นบ่
เกียรติห้าหรือเกียรติสาม
อืม
หรือเลขสองหรือเลขแปดเกียรติห้าหรือเกียรติสามหรือเกียรติแปดนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเท้ากล่องมาซอง อืมแต่ว่าเจ็ดแต่ว่าเจ็ดงาม
ตัวแดงยังคืนเลย โอ้บ่ทันสังเกตเนาะ
ตัวแดงจึงคืงเลยท่านผู้ชม
ยังไม่ทันสังเกตเนาะเจ๊ต่อย
แม่นเป็นคือตัวเลขเลยตัวแดงจึงคืงเลยท่านผู้ชม
อืมเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ
อืม
เอาเอางี้ดีกว่า
เลขขึ้นที่ขนมเปี๊ยะ
เอากล้องเจ๊ต่อยเอากล้องมาเบิ้ง
ค่ะแต่ว่าเลขธูปใหม่ใกล้สิหมดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ แมนตัวที่สามใกล้จะหมดแล้วครับ
ค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมาส่องดูอุ้ย
สาธุ
ว่าสิบ่ตกใจ
ตกใจขออภัยครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวกล้องมาดูด้วยกันนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่สิให้เป็นตัวใดไปค่ะ
นะครับท่านผู้ชม ให้ป้าต๋อยดูก่อนนะครับเลขธูป
เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนนะคะเดี๋ยวพาเบิ่งเลขธูปปู่กัน
แปดหนึ่งสอง
เลขธูปที่มาจุดขอปู่
แล้วก็มาด้านนี้นะครับ
บ่แม่นเลขธูปปู่
หกแปดสองนะครับ
เอาค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาเลขธูปที่มาจุดขอกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญหนึ่งเก้าแปดท่านผู้ชม
หืม
หนึ่งเก้าแปดหรือเจ็ดเก้าแปด
เจ๊ต่อย
หืม
หนึ่งเก้าแปดที่ลีน่ะ
แมน
ตรงกับที่เรามากลางวัน
หนึ่งเก้าแปดค่ะค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ตรงกันเป๊ะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรง ตรงที่ขนม
หนึ่งเก้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยค่อยก็ตกใจเบิดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจ
อืม โอ้ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าแปด
เจ็ดนี่นะครับขนมขึ้นเป็นตัวเลขสีแดงเลยครับ
โชคดีเฮงๆรวยๆเด้อค่ะหนึ่งเก้าแปด
เห็นไหมครับ นี่ผมปิดไฟตัวนี้ผมเห็นโตชัดเลยเป็นอืมที่ต่อยซองเป็นเออนี่นี่นี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดห้าหรือเจ็ดสามหรือเจ็ดเจ็ดแปด
เอาเออ
นะครับตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าท่านผู้ชมเห็นมาตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมเห็นเป็นเจ็ดห้าหรือเจ็ดแปดหรือเจ็ดสามนะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ
ให้มาวินเพิ่นเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะเฮ้ยโอ้ยตกใจเทิงยานเทิงยานตุ๊กแกอยู่ข้างบนค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตกใจต่อ ไปดูเลขธูปนะครับ
มาขอโชคขอลาภเลขขึ้นอยู่ขนมเปี๊ยะค่ะ
หนึ่งเก้าแปดนะครับท่าน
เลขขึ้นนะคะท่านผู้ชมอุ้ย
หนึ่งเก้าแปดหรือเจ็ดเก้าแปดนะครับเก้ากับหก
นี่เนาะค่ะเลขขึ้นอยู่ขนมเปี๊ยะ
ตัวเดียวกันนะครับ
โตแดงจึงครึ่งท่านผู้ชม
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน นะครับ
เจ็ดสามหรือว่าเจ็ดห้าหรือว่าเจ็ดแปดนะคะ
ผม จำได้นะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนี้ตรงกับเลขที่ผมมาขอโชคกับปู่ขุนหาญเมื่อตอนกลางวันหลายวันแล้วครับที่มาตรงกันเลยนะครับ
นี่เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สาธุสาธุสาธุ ขอให้งวดนี้แตกสามตัวตรงๆเลยเถินปู่เอ้ย เอฟ ซี ทางบ้านผู้กำลังตกระกำลำบากเป็นปัญหาการเงินให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากอีกเถ
ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม หรือว่าท่านิผู้ชมเห็นเป็นตัวใดกระเบิงเนาะค่ะเนาะ
น สาธุสาธุสาธุ
โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันเนาะค่ะ
แมน
ค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับการมาขอโชคลาภศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
ปู่ขุนหาญให้โชค
ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเลขปิงปอง เลขปิงปองเนาะค่ะได้เก้าหกสี่ เลขธูปหนึ่งเก้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขขนมขึ้นอยู่ขนมเปียคือเจ็ดสามหรือว่าเจ็ดห้าหรือว่า
ที่เข้ามากับผม มีเงินมีทองไปเสริมมาช่วยบูรณะศาล
เจ็ดแปดหรือเจ็ดเจ็ดล่ะค่ะท่านผู้ชม
ศาลปู่ขุนหาญศาลปู่พระพรหม
ก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องทางทีมงานก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะค่ะก็คือบ้านเลขที่ปู่ บ้านเลขที่ปู่ขุนหาญสิมีสองด้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ด้านแรกหก แปดสองอีกด้านหนึ่งก็คือแปดหนึ่งสองแต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อบ้านเลขที่ปู่มักสิให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทาง บ้านตลอดเนาะค่ะ ค่ะ
ตุ๊กแกก็ยังอยู่นะครับ
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะก็ส่องให้เบิ่งแต่ว่าเว้าแล้วก็บ่
แก
ทันลืม
ผมส่องไฟให้ให้
ตุ๊กแกตัวบักใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ชมดู
อยู่ด้านใน
เนี่ยนะครับ
บัดที่นี่ตัวนี้อีกอยู่ข้างนอกก็มีคือกัน ตาเหลี่ยมมาบๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ตรงนี้อยู่ตรงบนหัวที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้เลยนะครับ
นี่เนาะค่ะ
ยังไม่เข้าไปข้างใน
ตุ๊กแกตัวบักใหญ่หนึ่ง
ผมวางวันนี้
ตาเหลี่ยมมาบๆปังแท้
จึงได้กับเขาแท้ครับขันตุ๊กแก ออกมาโดยที่บ่ได้บ่ได้ฮุบเข้าไปข้างในนะครับ
โอ้ยแต่ว่าขนคิงลุก
แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านโน้นนะครับ
ตุ๊กแกตัวบักใหญ่หนึ่ง
นะครับ นะครับเห็นไหมครับ
โอ้ยขนคิงลุกอีหลีเด้ อีวิน ขนคิงลุกหยาบๆเลย
พี่ต้อยกดขี้ลงเลย
เออ โอ้ยนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
บริวารของปู่
เห็นไหมครับ
นี่เนาะค่ะความศักดิ์สิทธิ์ของปู่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่เชื่ออย่าลบหลู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภก็บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด มาหาโชคหาลาภมาหาเพื่อถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เสียงอะไร
ถ่ายเพื่อเป็นแนวทางไปฝาก
ยายต้อยเก้าอี้
ไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านแต่ว่าอย่าปากบ่บ่นี่มาจับเบิ่งหางประทัดอยู่นี่
ยายต้อยจับเก้าอี้บ่
บ่ได้จับเก้าอี้เด้อ มาเบิ่งหางประทัดตัวนี้เดี๋ยวสิส่อง
เสียงเก้าอี้
ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งส่องให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะสามแปดสี่ห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
เสียงเก้าอี้ เก้าอี้ขยับ
แต่ว่าก็บ่อยาก โฟกัสไปหม่องอื่นย้าน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมได้ยินที่ไหนหัวฝา
อุ๊ย
นี่
ฮะ
โอ้ย
ยีวิน
เก้าอี้แม่
ข้อยได้ยินเสียงเก้าอี้แม่นบ่เอ้า
แม่
โอ้ยท่านผู้ชมเอา
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยตาว่าฝาได้ยายต้อยน่ะ
ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชมนั่น
ตาว่าฝาได้น่ะ
อุ๊ย
อีหลีเด้อ เฮ้ย
ปาด ศักดิ์สิทธิ์อีหลียายวิน
ศักดิ์สิทธิ์อีหลียายต้อย
สาธุเด้อปู่ขุนหาญ
เห็นกับตาจะๆเลยครับ
เห็นจ๋าๆเลยค่ะท่านผู้ชม
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมานั่งเพิ่นมานั่งเล่นน้ำเพิ่นมานั่งเล่นน้ำเฮาที่ต่อย
อยู่ข้างต้นหว้า อืม ฮะ
เพิ่นมานั่งเล่นน้ำเฮา
อุ้ย
ไปที่ต่อย
ไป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 
มากราบลาเลยนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
กราบลาปู่ขุนหาญเลยนะครับ
เดี๋ยวสิลาปู่
แล้วก็ลา เอฟ ซีทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำในเด้อค่ะ
ฝากเอฟ ซี ทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรง
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้
โชคดีนะครับ เดินทางไกลๆขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนี่
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับแบมือมาได้ได้แก้วมณีโชติ
ขอให้เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน
โรคภัยยากรรมยากาย
สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อย Channel มาวิน Channel ก็สิได้ลาปู่ขอตัวลาเอฟ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ ดัง สมใจปรารถนาสิ่งใดเด้อเอฟ
ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกัน
ซี เอ้ย ก็ลา
ค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้
ปู่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้
สวัสดีค่ะ
ก็นะครับขอลา